ต้องเลี้ยงกัน
เลี้ยงขนาดนะ อุ้ยสองนอบนะ เฮ้ย ปกปกปกเปียด มีดสับเลยก่อนเนี่ย แทงจึ๊บ เอ้ยไอ้ ครับสวัสดีครับวันนี้ขวัญพาเลาะนะครับสิพาไปหาหน่อไม้ไปแกงกินนะครับ ไปเลยครับไปเลย ไปทางไหนเนี่ย ขึ้นถึงก่อนดิ ขึ้นถึงก่อนดิ พูนกอไผ่อยู่คุณนะครับสิไปเอาไปทางพุ่นละ พุ่นนะครับกอไผ่ หน่อไม้มันสิมีบ่เท่านั้นละ หากินหน่อไม้ตามป่าตามเขา
มันคือจังเขาขุดอหย่างเฮ็ดบ่ว่ามันเกิดบ่
ฮะ มั่งหันอ่ะ
นี่มันเป็นแตกๆนี่
ใช่
นี่ผุๆนี่ มันสิมีหลุมนี่ครับเนี่ย เขาเฮ็ดบ่
บ่รู้คือกันนะ โอ้ย่างกับเมื่อยแล้ว ขึ้นถึงเขาครับ อุ่นกอไผ่ ไข่หอดต้นไผ่แล้ว เห็นหน่อไม้แล้วครับกำลังขุดกำลังขุด สัว
ครับครับ งัดจังงัดจังงัดจังงัด
กำลังงัดครับ เสียบเข้าไปแล้วเอ้ยเอ้ย เอ้ย
อื้อหือ
ไม่ไผ่เหลืองสิ ทำไมเหลืองสิ
จักไม้ไผ่หยังครับ ต้มแล้วเศร้าขมกินอย่างเดียว
เพื่อ
นี่เอามานี่เลย เอฟซีทางหูกับบอกกันได้ครับ
ไม่ไผ่หยังนะครับบ่ตายดอกไม่ไผ่เนี่ย
กินไม่ไผ่ซื้ออยู่ก็สิบ่ตายดอก
เอ้ย สวะเข้าไป
ครับ
เอ้ย
เอาใส่สอบครับ
เสียบ โอ้ไปเหมือนท่านละ
เจี๊ยบ
ไปเหยียบอีหยังอ่ะ เอ้ยกัดเขียวยุ่มรัก งัด
ไปแล้วเสียมไปแล้ว
เสียบหักแล้วเด็ โอ้ หาเอาไม้ไปอันหน่อไม้ หน่อไม้ป้าได้ไหมครับ เอาอย่าเพิ่มอย่าเพิ่ม
เมื่อยน่ะ
หน่อบักใหญ่อยู่นะ หน่อไม้หยังกระบอกไงเด้อ เอ้ย อ้อมมึงอ้อมมึงมีบ่ นี่เด้ นี่นี่ นี่นี่
บอกคือครับว่าให้มันใหญ่ซะ
โอ้ไว้เท้ารอบหน้าดิ
เอาขึ้นขึ้นไม่ขึ้นใหม่ หลายหลายเอา เลือกเอาดีกว่ามันมีหลาย
ไปนอทางพุ่น ต้นทางพุ่นครับ
หาหน่อสวยๆ แต่ว่าขั้นแน่อยู่ได้นี่ผมเลยใช้ผักขายาวมา
เออ ทางกับหกหกหรอก ใส่ ฮะ โอ้เหลืองามแต่ อ่า
ต้องเรียนกัน
เลี้ยงขนาดนะ อุ้ยสองนอบนะ เออ ปกปกปกเปียด มีดสับเลยก่อนเนี่ย แทงจึ๊บ เอ้ยไอ้
เสียขนาด
เฮ้ยเอ้ย ยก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 เอ้ย ได้แล้วนอหนึ่ง อีกนอหนึ่งครับ เอา เสียบ
โอ้ยผู้เชี่ยผู้เชี่ยซับเนี่ยครับ
ยก ยกผู้ผู้ สองนอนะครับ มีบ่ครับสองสอง
ยังไงแล้วมันขึ้นสูงเลยนะ
ศอกสายตาเข้าไปใน กอไผ่บ่มีหยัง
ถ้ามันสูงแบบนั้นมันโป่งครับข้างในมันโป่ง
อันตัวนี้มันใหญ่โพดติไหม
โป่ง
เนี่ยน่ะ
ข้างในมันโป่งไหม
อ๋อมันกินได้แล้ว
กินได้ครับมันได้หน่อยนะ
อ๋อ
ไม่ใช่เป็นเลือกกันเยอะ เลือกเอา
โอ้ ย่างหาเกาะไหม อันนี้ไม้ไผ่ มีอย่างบ่เนี่ย
อันนี้ไม้ไผ่น้อย
ไม้ไผ่เสียงไผ่ดิ
หน่อยมันนี่
กินตามต้นนะเอาตามต้นมาเลยนะ
มันมันกินได้เนาะ
อันมูนี่กินได้จีเนี่ย
ได้ครับ
อันเกิดน้ำง้างสินะ
แม่นครับแต่มันสิแทงยาวกว่านี้ต้องยาวกว่านี้จักหน่อย
นี่นะ อ๋อเห็นชัดป่ะเนี่ยรู้ว่าชัด ไปหาวางไม้ต่อ นักแล้วได้ป่ะเนี่ย
อันนี้ก็กินได้เด้นี่ ผู้ใดมาเคลียร์ไว้นี่สงสัยมันยังบ่ทันใหญ่ก็มาเคลียร์ก็บ่เอา
<laughs> นี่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 
อ่า เออเซ็ตโจรนั่นแหล้วป่านนี้
มีมีหอยออกไปแล้วนี่นอนึงนี่นี่ข้างๆกันนี่ เอานอนี่เสียบ เสียบโอ
โอ้
้
ยยังโอ้ตาย
ย เสียบปลายไว้นี่แม
บ่ได้เงามันเลย
่
<laughs> ปะนันปะนันว่าหาเอาเหงามัน
อ้อ <laughs> เสียบเอาเอา
ปะนันต้นใหญ่ๆต้นยาวๆบ่เอา
มันเห็นหยังนี่
เห็ดตายเบี้ย
เห็นไตเบียเอาอีกหน่อนึงขยับอีกขยับเอาอีก เออนี่อีกหน่อนึง กัดแขวยุ่มดักเสียบไอ้ งัดงัดเสียมกับสิหักดอกโอ้
อู้นอนนอนนี่อ่อนดีแห้งน่าจะขุดเลิกกว่านี้ยังอ่อนอยู่นี่ใช่ไหม ขุดลงไปอีกได้อยู่
นอใหญ่เติบไปนะ ได้สี่หานอแล้ว
อ่อนดีแห้งเนี่ย อือหือตันตันเลยนะครับเนี่ย
นี่ครับ อืม
นั่นน่ะ
คักขนาด พูดอ่ะ
แต่ว่าคนซับแบบ บ่มีมาตรฐานเลย
เพิ่ง
แล้วแต่สิซับถือก
เพิ่งหากินไหม
อืม มันจะมี กัดอันนี้ของนั่นตัว มันสิแท่งสอบนะ
บนพอที่พิชาติ
มาโม
ได้หลายแล้วครับ เต็มกระสอบเสร็จละ เต็มกระสอบ เอาไว้นี่ละ มาอีกนะครับ นอนนี่มีบ่ไหน นี่ครับค้างค้าง
นี่บ่
มีนี่นี่นอบอกง่ายด้วยนี่ เขียวขนาด
เคยไล่
เออโอ้ยตามตา
ได้เสียบไปติที่เนี่ย
เนี่ย มันกินได้ปะเนี่ย
หยาบ ไล่มันเสียบบ่ หยาบครับ
เอาบ้านน่ะ
เส้นมันใหญ่ครับเอาบ่
อ๋อมันไผ่ร้ายเปล่า นี่นะครับไม่ไผ่ร้ายบ่เอาสั่นว่ามันหยาบ นี่นะครับ กลับวนมาเอานี่ เอาวะเนี่ย
มันให้ตรงนะ
ไม่ไผ่ตรง
ต้นจีน
โอ้โดนคนเอาไปแล้วจ้ะ นี่นี่นี่
เขาก็หัวเนาะตัวไหนมันแสบ
นี่นี่นี่
ไม้ไผ่ตรง
หนึ่งนอสองนอ
ไม้ไผ่ไม้ไผ่เฮ็ดเฮ็ดไม้สาวเด้อ
อะไรแล้วครับนี่นี่ ข้างใน
เทียม
เนี่ยนะ
โอ้ยบ่เขาดอก นี่มันต้องขุดเอาแบบนี้ทำไมอ่ะเนี่ย
เอาเขาก็ขุดเอาอันเดียว
มันแข็งแล้วเนี่ยแก่แล้ว ได้ก็ได้แต่ปลายเนี่ย
ซัวบัดเดียว
เห็นบ่น่ะแข็งแล้ว มันก็ได้ นี่ใส่มัน
ไหน
เหลือกินอยู่
ได้เยอะหน่อยๆโทรศัพท์มันล้วน
ไม่ค่อยใหญ่ไม่ค่อยใหญ่
อันนี้ไม่เพียงไง เอาลงอีกนะก้อนอีก
ข้านตัด หลายแล้ว
เสียบ
ที่ให้ผมเอาเบิ้งเสียง <laughs> งัดไป ยังอ่อนอยู่ไหมซ้ำนี่ก็ยังอ่อนอยู่เลย
งัดงัดงัด งัดทางงัดทางงัดทางงัด เอ้ยเสียมก็สิหักแล้วมึงนี่ <laughs> มึง เออ
อู้แบบอ่อนไหม
มึงครับ
มึงเดี๋ยวคุณ
มึงตัวนี้เอาไปแล้ว
ตัวงามๆคน
<laughs> บักงามเลยครับ เหมือดไปครับนี่เด้ เอาป่ะเนี่ย อ่า มาไหม นี่ครับ เอาบ่เอาบ่อันไหม
เอาเอา
ต้องพูดกับหลายเลย
เก็บน้ำใหม่ครับ นี่นะครับนี่นอนนี่กับพ่อละ นอนนี่กับพ่องามแห้งอ่ะ
เสียบพูดเลยเสียบถึงอ่ะ เสียบ เสียบ ซับโอ
มีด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 
้ย เสียหมดสภาพแล้วเนี่ยมีดอะ นักดาบฝับฟึบ
งามงามไหม โอ้ยฉันกินมือสิเอาเลย
เรียบร้อย พูดอะไรหลายว่ะ โอ้ยงามขนาด ตัวละ ได้ครับบ่พอไปเอาเติม
พอแล้วพอแล้วผ่านเฮ็ดแล้ว
โอ้ไปแล้วพอแล้วนะครับ อันนี้จงไว้ทางรอบลุ้น จะมาเอาไหม เต็มกระสอบแล้วครับเอามาใส่หน้าตะแกรงรถมาครับ นี่นะครับสำหรับหน่อไม้หามาได้นะครับ ได้กระมังหนึ่ง อันนี้
กว่าสิได้เกือบจนขาด
ต้ม อันนี้ต้มกินกับแก้ว
เปิดบอดี้วิวเกือบนะครับ
อันนี้แกงอันนี้แกง
<laughs>
<laughs>
ตัวน่ะอ่าปากกลางปางเลย
เข้าป่าบุกป่า เกือบขาดแล้วต้องซื้อเกือบไหม
เออ
แกงหน่อไม้ที่เก็บมานะครับ ครับสวัสดีครับขวัญพาเลาะก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ